ครับทุกท่านและ FC ช่องวิถีไทย p.channel นะครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วโดยวันนี้ผมจะพาไปกำจัดปลวกได้มีทาง FC และหลายๆท่านนะครับคอมเมนต์มาในช่องผมว่าให้ผมทำวิธีการกำจัดปลวกแบบสิ้นซากและปลอดสารพิษโดยเจ้าสิ่งนี้กันเลยครับ ผมจะเสนอคือใบขี้เหล็กกำจัดปลวกได้อย่างไรครับกำจัดปลวกได้แบบสิ้นซากและถาวรเลยครับใบขี้เหล็กมีสารของกลุ่มโครโมนจะเข้าไปทำลายระบบประสาทของปลวกทำให้ปลวกตายได้ครับแล้ววันนี้ผมจะใช้ตัวช่วยซึ่งผมยังไม่เคยใช้มาเลยครับคือตัวนี้ครับน้ำยาล้างจานในการกำจัดปลวกน้ำยาล้างจานกำจัดปลวกได้อย่างไรครับน้ำยาล้างจานจะไปช่วยจับตัวปลวกทำให้ปลวกถึงตายได้แล้วก็ไปเพิ่มประสิทธิภาพของใบขี้เหล็กนั่นเองครับเราจะมาทำกันแบบง่ายๆเลยครับเราจะมาลูดใบขี้เหล็กใส่โถปั่นกันเลยครับ เราจะใช้ใบขี้เหล็กเพียงนิดหน่อยนะครับในวันนี้ นี่ครับเราจะใช้ใบขี้เหล็กประมาณนี้ครับแล้วเราจะใช้น้ำจำนวน1 ลิตรครับเทลงไปรวมเลยครับ เราจะต้องใช้น้ำในการปั่นนะครับไม่งั้นใบขี้เหล็กจะไม่ละเอียดครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็ทำการปั่นเลยครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะใช้วิธีการปั่นหรือว่าจะใช้วิธีการตำก็ได้ครับแต่วิธีการปั่นนี้นะครับจะทำให้สารของกลุ่มโคโมนที่อยู่ในใบขี้เหล็กออกมาเต็มที่เลยครับเห็นครับเนี่ยสีเขียวๆนี่ครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะต้องมาทำการกรองกันก่อนนะครับ ผมจะใช้ผ้าขาวบางในการกรองครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่กรองนะครับ เศษใบขี้เหล็กต่างๆจะไปอุดตันหัวฉีดพ่นได้ครับ นี่ครับแบบเข้มข้นเลยครับเห็นไหมครับเนี่ย แบบนี้นะครับปลวกตายแน่นอนจะไม่กลับมาหาหรือว่ามาสร้างความเดือดร้อนให้กับบ้านของเราอีกต่อไปเลยครับ แล้วเราก็มากรอกใส่กระป๋องป๊อกกี้ในการฉีดพ่นเลยครับใครจะฉีดพ่นหรือว่าลดลาดไปที่ตัวปลวกก็ได้นะครับแต่วันนี้ผมจะเสนอวิธีการฉีดพ่นครับ ก่อนที่เราจะเทน้ำใบขี้เหล็กลงไปในกระป๋องป๊อกกี้นี้นะครับเราจะใช้ตัวนี้เลยครับเป็นตัวที่สำหรับจับตัวปลวกได้เป็นอย่างดีคือน้ำยาล้างจานนี่ครับใส่ไปเพียงนิดหน่อยในกระป๋องป๊อกกี้เลยครับเทลงไปเลยครับ เสร็จแล้วเราก็เทน้ำใบขี้เหล็กลงไปเลยครับ นี่ครับก็จะได้ประมาณลิตรหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการปิดฝาเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปกำจัดปลวกด้วยสูตรนี้กันเลยครับใบขี้เหล็กและน้ำยาล้างจานเลยครับ สูตรนี้เลยครับฉีดพ่นไปเลยครับดูที่ปลวกจะตายหรือเปล่าครับ ดูครับ ฉีดพ่นไปเพียงแป๊บเดียวเห็นไหมครับ ปลวกตายเลยครับนี่ผมหยิบให้ดูเห็นไหมครับเนี่ย ปลวกตายเห็นตัวขาวไหมครับ ปลวกตายสนิทเลยครับเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นต่อกันครับ ปลวกใต้ไม้กันดูนะครับว่าจะมีปลวกหรือเปล่าครับ นี่ครับ ปลวกเยอะเลยครับเห็นไหมครับเนี่ยเดี๋ยวผมเคาะใส่กระป๋องก่อนครับ นี่ครับ เราเก็บไว้ก่อนครับเดี๋ยวเรามาดูปลวกตรงนี้กันครับ นี่ครับเห็นปลวกตรงนี้ไหมครับเดี๋ยวเราใช้น้ำยาตัวนี้นะครับฉีดพ่นไปเลยครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าปลวกจะตายหรือเปล่าครับ เรามาดูกันเลยครับเดี๋ยวผมใช้ไม้เขี่ยให้ดูครับ ปลวกตายหมดเลยครับเห็นไหมครับนี่ตัวขาวๆนี่ครับนี่ตรงนี้ครับ ปลวกตายเลยครับฉีดแป๊บเดียวเห็นไหมครับเนี่ยตัวขาวนี่ครับนี่ ครับเดี๋ยวผมหยิบให้ดู นี่ครับตัวขาวนี่ครับเห็นไหมครับเนี่ย ปลวกตายเลยครับ2ตัวคู่เลยครับ และคลิปนี้ถ้าทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับในการกำจัดปลวกด้วยใบขี้เหล็กและน้ำยาล้างจานแบบนี้นะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทยp.channel ได้นะครับ ไม่ถึงนาทีปลวกตายแบบสิ้นซากเลยครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูปลวกตรงนี้นะครับเมื่อโดนน้ำยาล้างจานผสมกับใบขี้เหล็กดูครับปลวกจะตายหรือเปล่าครับ ใบขี้เหล็กมีกลุ่มของสารโครโมนและน้ำยาล้างจานช่วยไปจับตัวปลวก ปลวกจะตายหรือเปล่าครับ เรามาดูกันเลยครับ เห็นไหมครับเนี่ย ตัวขาวๆนี่ปลวกทั้งนั้นเลยครับนี่ ปลวกตายแบบสิ้นซากเลยครับ เห็นไหมครับเนี่ยตัวขาวๆนี่ ตายจริงๆ และตายแน่นอนเลยครับ เดี๋ยวตรงนี้นะครับ ใกล้ๆนี่เรายังไม่ฉีด ฉีดไปเลยครับ เรากลับมาดูปลวกที่เราทำการเก็บไว้เมื่อกี้กันครับ เห็นไหมครับเนี่ยเต็มเลย เดี๋ยวเราใช้น้ำยาตัวนี้ทำการฉีดพ่นเพื่อให้เห็นกันจะๆเลยครับ ฉีดพ่นไปเลยครับ ว่าปลวกจะตายหรือเปล่าครับ ดูครับ เราใช้เพียงแค่นี้เองครับ เดี๋ยวดูปลวกนะครับ ตายจริงหรือเปล่าครับ เห็นขาวๆไหมครับเนี่ย ปลวกตายเห็นเห็นเลยครับ แล้วก็ตายสนิทแป๊บเดียวตายเลยครับ เห็นไหมครับนี่ ตัวขาวนี่ปลวกทั้งนั้นเลยครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ในการกำจัดปลวกแบบง่ายๆ และถาวร ปลวกจะไม่กลับมาสู่บ้านเรือนของเราอีกต่อไปเลยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ จากวิถีไทย p.channel ครับผม ในการกำจัดปลวกด้วยน้ำยาล้างจานและใบขี้เหล็ก ปลวกตายแน่นอน ปลวกจะไม่กลับมาสู่บ้านของเรา หรือว่าทำความเสียหายให้กับบ้านของเราอีกต่อไปเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูปลวกตรงนี้กันอีกครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดู นี่ครับ เห็นปลวกไหมครับ ใช้น้ำยาตัวนี้ในการฉีดพ่นเลยครับ เดี๋ยวผมปรับหัวฉีดหน่อยครับ ดูนะครับ นี่ครับ ปลวกตายแบบสิ้นซากและตายไม่ถึงนาที ปลวกตายหมดเลยครับ